ดราม่ายังไม่จบ SEC สหรัฐขอเวลาอีก 4 เดือนค่ะ ดูกันไปยาวๆนะคะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่มีข่าวฟ้องร้องกันระหว่าง SEC สหรัฐกับ Coinbase นะคะ ที่ทาง Coinbase เองค่ะ เขาก็ได้ยืนยันว่าเขาได้ทำการติดต่อกับทางฝั่ง SEC สหรัฐเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งทางฝั่ง SEC ค่ะ ก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ค่ะ ย้อนกลับกันไปนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะมันเกิดขึ้นมายาวนานมากเลย ทาง Coinbase ค่ะ เขาได้ยื่นคำร้องต่อศาลว่าเขาได้ทำการติดต่อทาง SEC สหรัฐไปหลายครั้งมากๆ และก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใดนะคะ จนทางศาลค่ะ เขามีคำสั่งเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ว่าเฮ้ย SEC สหรัฐตกลงเรื่องกฎระเบียบน่ะคุณจะเอายังไง แล้วถ้าเกิดคุณตอบไม่ได้ คุณคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกกี่วัน ล่าสุดค่ะทาง SEC สหรัฐนะคะ ก็ได้ตอบมาแล้วค่ะว่าเขาขอเวลาอีก 120 วัน ในการตอบคำร้องของทาง Coinbase ที่เกี่ยวกับความชัดเจนทางด้านกฎหมายของคริปโตค่ะ โดยเนื้อหาค่ะก็มีระบุด้วยนะคะว่าเขาเองยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรกับคำร้องนั้นทั้งหมดหรือว่าบางส่วน และก็ยังระบุว่าคำขอของ Coinbase นั้นค่ะ ไม่สมควรค่ะ งานนี้ค่ะคุณพอล เกรเวลนะคะ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของทาง Coinbase ค่ะ ก็ทวีตออกมาเป็นข้อๆเลยนะคะ แถมยังบอกอีกด้วยว่า SEC สหรัฐยังไม่ได้มีการตัดสินใจเกี่ยวกับการออกกฎระเบียบทางด้านคริปโตเลยด้วยซ้ำ งานนี้ก็อึ้งกันไปตามๆกันเลยนะคะ SEC สหรัฐเรียกว่าเตรียมโดนทัวร์ลงได้เลยค่ะ